ก้องศึกอ้าแขนรับรีแมตช์นะครับวันนี้กับลำน้ำมูลเล็กนะครับแล้วก็เมืองหยางผู้เคยชนะแชมป์มาซาอากิ มุ่งหน้าไต่บัลลังก์หวังสยบเซียซาลานี่นะครับแล้วก็ มีคู่ระหว่างเพชรสุขุมวิท ทาซินนะครับต้องยกเลิกไปนะครับเนื่องจากทาซินเนี่ยตรวจสุขภาพไม่ผ่านแล้วก็ไม่สามารถหามวยแทนได้ทันครับด้านเพชรสุขุมวิทที่ผ่านมาก็ กระบวนการชั่งน้ำหนักเนี่ย จะได้รับค่าตัวตามตกลงนะครับส่วนครูเส้น มาแทนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับที่ถอนตัวเนื่องจากประสบอุบัติเหตุนะครับโดยจะขึ้นชกกับ อูเบต ฮัสเซนนะครับในกติกามวยไทยหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ วันนี้เราก็จะวิเคราะห์กันอยู่ที่สี่คู่นะครับฟ้าลิขิต เจอกับหนึ่งธรณีโกหมูบางกรวยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์แล้วก็เพชรวังหินเจอกับจรัสชัยแม็กจันดีในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับรุ่นมวยไทยรุ่นไฟเวทแล้วก็เก้าแต้มเนี่ยเจอกับทวนทองในมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์แล้วก็คู่ไฮไลท์ของเราเลยเนี่ยก้องศึกนะครับเจอกับลำน้ำมูลเล็กนะครับที่เด็ดเก้าเก้าในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับซึ่ง ก็เป็นก้องศึกนะครับ ให้ ลำน้ำมูลเล็กเนี่ย รีแมตช์ได้นะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปในวันนี้นะครับไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกของเราเนี่ยคือฟ้าลิขิต นะฮะฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์หนึ่ง ธรณีโกหมูบางกรวยนะครับฟ้าลิขิตเนี่ยชกล่าสุด <coughs> ยี่สิบอ่าสี่เดือนยี่สิบเอ็ดวันอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ เป็นคนอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงชกมาแล้วห้าสิบไฟต์เป็นมวยขวามวยบู๊ซ้อมที่สิงห์ป่าตองน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสามก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบสองจุดหกเหลือหนึ่งร้อยสิบสองจุดหกเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยแรงนะครับฉลาดเหลี่ยมเชิงดีส่วนทางด้านหนึ่งธรณีเนี่ยก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวันอายุยี่สิบห้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนอำเภอแก่งกระจาน ชกมาแล้วห้าสิบไฟต์เป็นมวยเข่ามวยฝีมือซ้อมที่พอหอมกลิ่น น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสามก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองเหลือหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงปั้มตีศอกแรงอาวุธหลากหลาย นะครับวันนี้มาเป็นมวยรองด้วยสำหรับหนึ่งธรณีนะครับ ถ้าให้โอกาสชนะวันนี้ผมว่าหนึ่งธรณีเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าความพร้อมความรุนแรงแข็งแกร่งและการได้เปรียบน้ำหนักประสบการณ์ดีกว่า นะครับส่วนทางด้านฟ้าลิขิตเนี่ยได้ความสดช่วงการชกแรงพละกำลัง นะครับ ฟ้าลิขิตไฟล่าสุดเป็นการชนะนอกยกสองกับเพชรเดินดงที่เด็ดเก้าเก้าแล้วก็ชนะคะแนนซุปเปอร์ไบค์นะครับโอ้โหไม่ธรรมดายังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะนอกยกสามกับสายเพชรชนะคะแนนสะเดาทองชนะคะแนนน้ำพุนะครับชนะนอกยกสี่กับยอดกุมารชนะคะแนนสิงห์ดำ นะครับแล้วก็แพ้นอกยกสามให้กับเสือบุม เสือบอลบูมเด็กเซียนเท่านั้นนะครับในชิงแชมป์เวทีจิตเมืองนนท์หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับแล้วก็ชนะนอกยกสี่กับเพชรทองอันเชียงรายส่วนทางด้านหนึ่งธรณีก็ไฟล่าสุดเป็นการแพ้นอกยกสามให้กับเพชรเกียงไกรจิตเมืองนนท์ แล้วก็เป็นการชนะนอกยกหนึ่งกับฉลามเงินชนะคะแนนสายนาทีชนะนอกยกสี่กับโรเล็ก นะครับวันนี้ผมว่าความสดเนี่ยจะบดความเก่าได้มากกว่านะครับฟ้าลิขิตเนี่ย เป็นมวยบู๊มวย ถือได้ว่าเป็นมวยสมองดีอีกคนหนึ่งนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรง ฉลาดนะครับใช้สมองมวยในการสู้นะครับก็ ฝีมือเนี่ยไล่ๆกันกับหนึ่งก้องธรณีอ่าหนึ่งธรณีโกหมูบางกรวยเหมือนกันนะครับแต่ผมชอบไปทางด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยมากกว่าคู่นี้เขาจะไปทางด้านฟ้าลิขิตครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับเพชรวังหินเจอกับจรัสชัยในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับรุ่นไฟเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเพชรวังหินเนี่ยก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนยี่สิบห้าวันอายุยี่สิบปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่ลูกพญาไก่ภักดี นะครับน้ำหนักปล่อยๆหกสิบหกกิโลกรัมคูณมาห้ากิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าก่อนชั่งหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหกเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะต่อยปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดัน ปลายแข็งแกร่งนะครับส่วนทางด้านจรัสชัยเนี่ยชกล่าสุดสี่เดือนสิบแปดวัน อ่าสี่เดือนนะครับอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดตรังชกมาแล้วสิบไฟเป็นมวยเข่ามวยฝีมือซ้อมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมคุมมาสามกิโลกรัมนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าก่อนชั่งหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่เหลือหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่เป็นมวยเข่าครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแทงแหลมนะครับเป็นมวยสูงนะฮะ วันนี้ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยเพชรวังหินได้โอกาสชนะมากกว่าความทนทานแข็งแกร่งความพร้อมประสบการณ์จะได้เปรียบน้ำหนักนะครับแล้วก็จรัสชัยเนี่ยได้ความสดช่วงการชกแรงพละกำลัง อ่ารูปร่างเนี่ย ได้จรัสชัยอยู่แล้วนะครับด้วยความสูงกว่าครับเพชรวังหินไฟล่าสุดชนะคะแนนแมมมอสนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรบางแสนแพ้คะแนนให้กับก้าวกลัด ชนะคะแนนแสงเทียนจิ๋วนะครับแพ้นอกยกสี่ให้กับนิเชา อ่าก็กำลังขึ้นมาอยู่ที่ศึกมวยวัน ครับส่วนทางด้านจรัสชัยไฟล่าสุดชนะนอกยกสี่กับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับแล้วก็แพ้นอกยกสี่กับแมมมอสชนะคะแนนศิลาเงิน ชนะนอกยกสามกับน้ำพองนะน้ำพองน้อยสอสมหมายครับก็ นานๆจะได้ขึ้นมาอ่า มวยวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีครับแต่คู่นี้ผมว่ารูปร่างเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับสำหรับจรัสชัยครับขอจัดไปทางด้านจรัสชัยนะครับซึ่งเป็นมวยประเภทมวยเข่าครบเครื่องนะครับสูงยาวได้เปรียบนะครับขอจัดไปทางด้านจรัสชัยแม็กจันดีนะครับส่วนทางด้านคู่ที่สามนะครับ คู่ที่สามเนี่ย ในมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับเก้าแต้มแฟร์เทคเจอกับทนทองแปะสายสี่ คู่นี้ให้เสมอกันเลยนะครับ เก้าแต้มเนี่ยชกล่าสุดสี่เดือนยี่สิบเจ็ดวันอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ชกมาแล้วห้าสิบสองไฟเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่แฟร์เทค ที่พัทยานะครับ <coughs> พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสองหรือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสองเป็นมวยประเภทมวยซ้ายมวยชกสายต่ำนะครับพันดุจากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ส่วนทางด้านทวนทองเนี่ยก็ชกล่าสุดยี่สิบเจ็ดวันอายุยี่สิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีประสบการณ์มากกว่าร้อยไฟต์นะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับซ้อมที่ปอเพชรไข่แก้วนะครับ น้ำหนัก ปล่อยๆ หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมคุมมาสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก่อนชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งนะครับวันนี้ก็จัดมาลองด้วยซ้ำไปนะครับทีแรกเนี่ยโอ้โหปล่อยให้แบบเก้าแต้มเนี่ยเกือบชนะไปเลยแล้วก็ราคาเริ่มไหลมาห้าสองลองเจ็ดสี่นะครับแต่ก็ผมคิดว่าน่าจะไหลไปอีกนะครับน่าจะไหลไปให้ทางด้านเก้าแต้มอีกเป็นฝ่ายชนะมากกว่าถ้าเปิดมาสูง อ่าเยอะขนาดนี้เนี่ยมีโอกาสที่ทวนทองเห็นราคาแล้วเนี่ยน่าจัดแต่จะเต็มได้มากกว่าทวนทองเนี่ยได้โอกาสชนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความพร้อมความทนทานแข็งแกร่งอันได้เปรียบน้ำหนักประสบการณ์ด้วยนะครับ เก้าแต้มไฟล่าสุดชนะคะแนนแหลมสิงห์ชนะนอกยกสองกับวันพัดเด็ดชนะคะแนนยอดธนงนะครับแพ้คะแนนกับการชัยจิตเมืองนนท์นะครับส่วนทางด้านทวนทองเนี่ยก็ชนะนอกยกสามกับเพชรผาไทย นะครับแพ้นอกยกสามกับโดลิสันภูเก็ตไฟท์คลับในมวยไทยพลังใหม่ ครับแล้วก็เป็นการชนะคะแนนหนุ่มป่าหลายชนะนอกยกสี่กับการชนะคะแนนศิลปะไทยแพ้คะแนนให้กับขุนพล นะครับคู่นี้ผมว่าวัดใจมวยรองอย่างทวนทองแป้สายสี่น่ามีลุ้นกว่าราคาเปิดมาใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ไม่แน่นะครับอาจพลิกได้นะครับรวยเลยนะครับคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นลองไว้ก่อนแล้วค่อยไป อ่าพลิกไปเก้าแต้มอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอจะไปทางด้านทวนทองแป้สายสี่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับไฮไลท์ของเราในมวยไทยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับก้องศึกแฟร์เทคกับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้า ก้องศึกชกล่าสุดสองเดือนสี่วันอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้วหกสิบไฟต์เป็นมวยซ้ายซ้อมที่ศิษย์สารวัตรเสือนะครับก็พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก่อนชั่งหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหกเหลือหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหกนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องล็อกลัดตีคว้าคอแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันเหนียวแน่นนะครับลำน้ำมูลเล็กก็เจอล่าสุดก็เจอกับก้องศึกแฟร์เทคซึ่งวันนี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ชกล่าสุดสองเดือนสี่วันเหมือนกันนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ ชกมาแล้วหนึ่งร้อยสามครั้งนะครับ เป็นมวยซ้ายเหมือนกันซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้าพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก่อนชั่งหนึ่งร้อยสามสิบหกเหลือหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงดักแทงอาวุธหลากหลายมีหมัดเสริมรวดเร็ว ราคาในเปิดมาทางด้านลำน้ำมูลเล็กที่จะเป็นฝ่ายชนะมากกว่า นะครับต่อสามสองลงห้าสี่ ไฟล่าสุดของก้องศึกก็เป็นการชนะคะแนนลำน้ำมูลเล็กนะครับแพ้นอกยกสามกับเมืองไทยนะครับชนะแล้วก็ชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรอาชียะ ชนะคะแนนโจอาคิมนะครับชนะคะแนนเพชรสุขุมวิทบอยบางนาแล้วก็แพ้คะแนนกับเพชรทองหล่อแพ้คะแนนกับเด็ดดวงเล็ก ส่วนทางด้านลำน้ำมูลเล็กก็ไฟล่าสุดมีแพ้คนเดียวเลยคือกล้องศึกแฟร์เทคนะครับซึ่ง ขัดใจกันมาเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นการชนะคะแนนฟุกน้อยชนะคะแนนสมิงเดชชนะคะแนนซอเอซีนะครับชนะคะแนนสมิงเดชชนะคะแนนบัวเขียวปอเปาอินชนะคะแนนเลนตะชนะคะแนนสมิงเดชชนะคะแนนดีแอร์นะครับในราชดำเนินวาซิลี่นะครับสามยก นะ ก็คู่นี้เนี่ยผมชอบ ไปทางด้านลำน้ำมูลเล็กซึ่งไฟล่าสุดเนี่ยมันเบียดเบียดกันมากกว่านะครับไฟนี้ก็เลยได้โอกาสกลับมาแก้ไม้แก้มือกัน ครับก็ขอจะไปทางด้านลำน้ำมูลเล็กนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะชนะเหมือนกันนะครับ ไปดูบทสรุปนะครับทั้งสี่คู่ที่เราวิเคราะห์ไปนะครับ คู่แรกเนี่ยฟ้าลิขิตเจอกับหนึ่งธรณีคู่นี้ผมขอไปทางด้านฟ้าลิขิตนะครับคู่ที่สองเนี่ย เพชรวังหินเจอกับจรัสชัยนะครับ คู่นี้ผมวัดจะไปทางด้านเพชรวังหิน นะครับลูกอ่าไม่ใช่นะครับขอวัดใจไปทางด้านจรัสชัยแม่จันดีนะฮะสรุปผิดขออภัยจริงนะครับ เก้าแต้มเจอกับทนทองแป๊ะสายสี่คู่นี้ขอเล่นลองไปทนทองแป๊ะสายสี่เลยนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายก้องศึกเจอกับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าคู่นี้ขอจะไปลำน้ำมูลเล็กจะแก้ไม้แก้มือได้อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับทีมงานสยามมวยมันนะครับสำหรับวันนี้ใครเดินทางอยู่ก็ขอให้มีโชคมีชัยนะครับกลับไปทำงานที่เรารักกันต่อนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ